สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อิหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ บรรยากาศนะครับหน้างาน สวัสดีครับพ่อหวัง
ครับผมไปหา
กินข้าวแล้วบ่
น้ำกันครับ ยังบ่ทันได้นั่นหุงข้าวอยู่ครับผม
โอ้หาน้ำมาไว้กินบ่
ครับ ครับไปให้ให้น้ำไปคั่วเพิ่นไปกินก็ได้มามามาฮอดตำรวจไป
<laughs> โอ้ ครับ มาฮอดบ่ายสอง
ที่ครับ
กว่าๆแม่นบ่ได้นำหลายมื้อเด้เป็นอาทิตย์
ครับผม
กลับบ้านไปเฮ็ดเวียก <laughs> โอ้ยมาจากอุบลนะนี่พ่อ
ครับผม ไกลเติบอยู่ดีนี่ก็แล้วเนาะ ที่ฟ้าตัวแต่เนาะไกลแล้วเนาะคันนี้บนอ่ะ
แม่ เออบ่ใจมามาปานนี้เด้
ครับ เพื่อนไปน้ำไปน้ำบ่
ไปอยู่แล้วพู้นแล้วจนกว่าสิกลับไปกันทรลักษ์พู้นแหล้ว
โอ้ครับครับ ครับครับครับจงกดง่วงง่วงขึ้นพุ่นจังไปบ้านอยู่ของพอดีเนาะ
สิบ สิบกว่ามื้อ แม่นแม่นครับครับเอาเอาครับขอบคุณครับพ่อครับครับพ่อหวังนะครับเนี่ยนะครับ
ครับครับ เอาเอาไปเดี๋ยวไปกรอน้ำครับ
รถอีหล่ามาแล้วเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าขับเลยไปบ่หรือจั่งใดสิไปลงทางใดมีหม้องจอดอยู่บ่ล่ะเนาะนะครับ เมื่อกี้มาฮอดแล้วนะครับ แต่ว่าไปเติมน้ำมันบ่พ่อเอกไปเติมน้ำมันพุ่นน่ะ ไปจอดอยู่พุ่นน่ะนะครับพู้นนะครับไปจอดข้างถนนหน้างานเลยนะครับ เมื่อกี้น้ำเห็นกันแล้วนะครับ แต่เพิ่นเลยไปเติมน้ำมันนะครับ บรรยากาศเริ่มเป็นสีเย็นๆแล้วพี่น้องค่ำมาแลงมานะครับ เพราะว่าหม้องนี้นี่อยู่ อยู่ซ้ำว่าอ้อมกอดของภูเขาซะเนาะนะครับ เอ้า <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> คือได้มาจอดพี่ คือบ่ไปจอดข้างใน โอ้ อู้ <laughs> มันเป็นทางลงในลูกนี่ <laughs> มาฮอดแล้วนะครับ สิไปใส่แล้วไปซื้อแนวกินบ่นั่นน่ะ โอ้ มีร้านค้าอยู่พี่ ไม่รู้มีร้านค้าอยู่นี่นะครับนี่ เอ้า <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี มาแต่ไกลเลยพี่น้องมาขอถ่ายรูปนำนี่
ฮะ อยู่วงเดียวกันยังขอถ่ายรูปเลย
เอฟ เอฟ ซี เอฟ ซี มาจากจังหวัดใดเนาะนี่ครับ โอ้คือใส่เสื้อคือกันแต่ เอฟ ซี เสื้อทีมเนี่ยนี่พี่น้อง
ครับนี่ผม ยังไม่ทันซัก
อยู่นำกันก็บ่ได้ถ่ายรูป คุณน่ะเอ้ย เฮ้ย
รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งไหม เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งรู้จักไหม นี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ นี่แม่แม่ค้าแม่ครับ
อ๋อ ลูกชายเป็น เอฟ ซี
นี่นี่
ลูกชายเป็น เอฟ ซี
โอบอกว่าคนนี้ไง เบิ้งเบิ้งยูทูบ เบิ้งยูทูบ
สอเสียงบ่ออกอยู่
หืม
สอเสียงบ่ออก
สอเสียงบอก ใส่เสื้อหวัดดีค่ะลุง เป็นอย่างไรคือสโลสเลหวัดดีครับ เออจังสันตัว ใส่สดชื่นอยู่ตลอดเวลาเปล่า <laughs> ตาเหมือนตาเหมือนลำเพลินมากเลยนะครูหมอนเองตา <laughs> ตาคือกันกับลำเพลินแห้ง
คือกัน
คือ คือลำเพลิน
ตาตาตา
ต้องไปจอบซ้อมเบิงตาลำเพลินอีก
ตา อุ้ยแมนตาแบบบองแบวแห้งนะลำเพลินนะอืมเหมือนอยู่บ่เงาะว่าเหมือนบ่
นี่
คือคือ
มันคือเนาะ
ผู้ยิงก็คือ
คือหยัง เอ๊ะคือหยังเงาะ เป็นสาวน้อยแล้ว ใส่ชุดนี้นะครับพี่น้องนะครับ
ดูรูปลำเพลิน
คือหมอนอิง บอกว่าตาคือบอกว่าตาคือลำเพลินคือหมอนอิง
ดูรูป
ต้องพิสูจน์ คือหมอนอิงต้องพิสูจน์
ยืมใส่ซะก่อนเดี๋ยว ใหญ่กว่า อันนี้ว่ายังไง สามเก้าสามเก้าแล้วใส่
มันได้เห็นหลายมือพี่น้องนะครับ มาหอด ก็โชคดีเลยนะครับนี่ได้เห็นอีหลาไกลๆเลยนะครับ
จับว่าแม่
มาฮอดก็เห็นอีหล่าใกล้ๆเลยบ่ได้เห็นหลายมื้อนะครับ
อ๋อนะครับสีเขียววันวันศุกร์เด้ อาจารย์วันหยุดเด้ครับ
มันหยุดบ่บ่ใส่หรอก เหลือง
เอาเพราะว่าวันจันทร์สีเหลืองวันบ่ครับแม่
<laughs> อิหยังกันอีก <laughs> เทียบหยังกันอีกเนาะ เอื้อยกับน้อง เพิ่นพากันมากินข้าวพี่น้องนะครับ
วันศุกร์เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ มาเห็นแล้วนะครับ เสี่ยบรี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ทานอาหารตามสั่ง
พี่ดีเจสาว
สวัสดีครับ มาแต่เว้นบ่เห็นแนวกินไหม ห้านค้าอยู่นี่เองนี่ห้านอาหารตามสั่งนี่ เราจะมากินทีหลังนะครับ พ่อนนท์ พ่อนนท์นะครับ พี่แองจี้นะครับ พ่อเอก แม่บีอยู่พี่เบิดเลยนะครับ กินแล้วบ่กินข้าวแลงแล้วบ่ บ่
สั่งอยู่
อ๋อ เป็นตา เป็นตาหนาวอยู่ก็บ่ทันหนาว มีแต่เขาแหม คือได้มาแต่ทางพุ่น
บ้านทางผมครับ
มาแต่ชนแดนบ่นี่
แม่นครับ มาแต่
มาแต่ลาดยาวเมื่อคืนนี่
ท่า ท่าข้าม
ท่าข้าม พิจิตร
ไม่เนี่ยเอาตำบลท่าข้ามเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ตำบลท่าข้ามบ่
สิบกว่ากิโลพักอยู่นั่นครับผม
ไปพักอยู่นู่นบ่อ๋อ แล้วเราบ่อัพคลิปแล้วเราบ่
แล้วล่ะครับ
แล้วเราบ่ คือจักคลิปแล้วมื้อนี้
เนี่ยคลิปที่สาม
ป๊าด คือดูแท้ คลิปที่สาม
โอ้ย มาดูอิหยังพอกันใช้แล้วได้สิบกว่าคลิปแล้ว
<laughs>
บ่คนอยู่ว่า เน็ตมันช้าครับผมว่ามื้อเช้า
บ่
แม่นเน็ตมันช้า
ได้แล้วตั่ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เรียบร้อยครับ
<laughs> ได้แล้วก็มุบมิบมุบมิบได้เงิน
คันมันนำผมได้ผมได้ว่า คันแม่นไทยแต่มื้อเช้าเนาะก็สิได้เป็นสิบแล้ว
ได้เป็นสิบแล้วแม่นบ่เออ เอา ๆๆสู้
มันเน็ตมันช้าแล้วเราบ่มีกำลังใจเฮ็ดแหม
ๆแม่น สู้ๆ ได้ละ ได้ Wi-Fi แล้วก็เฮ็ดเอาลูกนะครับนี่
งานงานมื้อนี้เก็บบัตรบ่
หนึ่ง
ฟรีครับงานฟรี
เฮ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ แม่น
เอาคือว่างานฟรี
บ่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กำนันแกะเด้
อ๋อกำลังแจก
งาน อ๋องานกำนันแกะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมเนาะ
แม่นครับ แม่น ติดเบ้อเจ้อเลย ร้อยสี่สิบบาท หน้าห้องตั๋ว
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทคุ้มเด้ผมว่า
แม่น
มีฮอดศิลปินรับเชิญมาพร้อมครับ
แม่น เพิ่มอีกหกสิบบาท
เพิ่มแม่น
ได้สบู่อิงออนหกก้อนใหญ่ไปใช้
พูดแล้วเนาะ
แม่น
แค่ก็เราสิไปซื้อทีละก้อนอยู่เดะ
สอง ว้าย ก้อนละสี่สิบบาทเนาะเงาะเนาะ
พูดแล้วครับ
หกก้อน
แม่น
ก็ส่ำก้อนละสิบบาทเด้มื้อนี้
แม่น
อ้าว ขอบคุณหลายนะครับพี่น้องนะ อีหล่ากำลัง
กำลังกินข้าว
กินข้าวแลงเนาะนะครับ เราก็
อยู่พี่
สิไปหาอัปคลิปซั้นตั่วเนาะ <laughs> <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เลยนะครับ มีความสุขทุก ๆ ท่านนะครับ พามาหาอีหล่า เห็นอีหล่าแล้วนะครับ